ครับ
ไข่ต้องอยู่ตรงนี้ไงไข่ไปไม่กับทุกคนบางครั้งไปไม่ได้
งั้นงั้นงั้นไปนอนนู่นเลยได้ไหมครับ
ฮะ
ก็ยึดตัวยืนเอาไว้แล้วไปนอน
เรื่องแบบว่า
แบบคือสมมติว่าเรามี
ทำไมดูคนมันน้อยๆจังวะ
ร้อยกับพี่เปาใช่ไหมครับที่สองคนที่
ไอ้เฮียนี้เป็นอะไรเจ้าหญิงเหรอ
ไปที่แล้วก็พี่ยกใช่ไหมครับ ที่ผมเห็น อันอันนี้ผมไปอ่านเจอมาเหมือนกัน เหมือนแบบว่าคนอื่นจะแบบอ้างว่ามีธุระจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบหากันไปแล้ว
เดี๋ยวจดชื่อด้วยนะเจ
ไม่ค่อยมีใครทนกับแอดมินได้หรอกค่ะ ไม่มีใครอยู่กับแอดมินได้นานหรอกพี่ตอน
เป็นเพราะอะไรเหรอครับ
ไข่ต้องอยู่ตรงนี้ไงไข่ไปไม่กับทุกคนบางครั้งไปไม่ได้
งั้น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 ไปนอนนู่นเลยได้ไหมครับ
ฮะ
ก็ยึดตัวยืนเอาไว้แล้วไปนอนนู่นได้เลยไหมครับ
นอนไหนอ่ะ
ลองเป็นผู้ตามไหมครับ คุณลุงคือเฮียอะไรวะลองเป็นผู้ตามคืออะไร
นอนไง
คือ นอนไอเขาเรียกว่านอนอะไรอ่ะ
เฮียต่อด้วย
อ๋อนอนนอนนอนนี่เหรอ
ใช่ครับนอน
เฮียต่อ
อ๋อ
ไอ้สัตว์
มาในนี้ไง แบบใครไม่ไม่ไม่คนมาจีบแอดมินเยอะไหมหรอ อาจจะไม่ไม่รู้นะว่าเยอะไหม แต่ไม่ค่อยมีใครทนกับแอดมินได้นานไง
จริงเหรอ
มึงดูมันยิ้มดิ
อันนี้เขาเป็นสไตล์ ยู เค
มึงดูมันดิ
สไตล์ ยู เค เลย
Yeah, U K drip, uh, you know.
Yeah, drum, yeah, drum, yeah, bro.
Yes yes I know I know.
แน่น้องเขาก็
ตีน้อยเฉย
โอ้โห
ตีน้อยแล้วมันคนในนี่ครับ คนชนชั้นกลางเขาไปกินกันระดับ
อ่าคนรวยต้องกินอะไรครับลุย
ระดับระดับผู้มีเกียรติต้องไปกินนู่นล่า
คุยอังกฤษได้นี่ยาวเลยนะ
He's the only one that's uh, doesn't know how to talk. We're the only two, right?
Why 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 you no have hair มัน ซ้
I have a hair.
อ่า
วันวันนั้นเคยจะปิดกล้องเหรอโอ้โหเฮียเอาจังวะ ตอนเนี้ยผมเริ่มรู้สึกเบื่อฟีฟ่าแล้วนะแบบรู้สึกแบบนิดนึงอะเริ่มไม่ได้แบบว่ามีแบบอยากเล่นเหมือนเหมือนตอนเล่นแรกๆแล้วอะ